เราเพิ่งจะผ่านพ้นวันนักประดิษฐ์นะ
อืม
วันนักประดิษฐ์คือวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ เพื่อ
วันนักประดิษฐ์เพื่อเทิดพระเกียรติ
ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
นะผู้ทรงคิดค้นกังหันน้ำชัยพัฒนา ทรงได้รับการยกย่องในฐานะพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยไง
ค่ะ
แล้วเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์กรมสมเด็จ นะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ น้อมรำลึกวันประวัติศาสตร์การทูลเกล้าถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์กังหันน้ำชัยพัฒนา
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีอวก็เฝ้ารับเสด็จด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าผลักดันขับเคลื่อนจริงจัง
ค่ะ
นะเรื่องของการสนับสนุนนักประดิษฐ์นักวิจัยในบ้านเรานะ มันจะทำให้เราสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้จริงๆนะ
อืมค่ะ
แล้วนี่คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย สามารถมีที่ยืนบนเวทีโลกได้จริงๆ
ใช่ เพราะคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วค่ะ
แต่รัฐบาลต้องสนับสนุนอย่างจริงจัง
ถูกต้อง
นะ
ค่ะ